อย่างที่ 3 ก็คือยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนนะฮะเนี่ยคือยาที่เป็นยานอนหลับที่เรามักจะจ่ายกัน ตอนนี้ต้องจ่ายโดยแพทย์เท่านั้นนะครับ จริงๆ ยาเนี่ยหลักๆ มันมีฤทธิ์คลายกังวลมากกว่า บวกกับมีฤทธิ์ง่วงนอนนิดๆ เราก็เลยมาใช้เป็นลักษณะของคล้ายๆยานอนหลับนะครับชื่อยาเช่น alprazolam clonazepam diazepam lorazepam นะครับ ระยะเวลากว่าจะทำให้คุณเข้านอนได้เนี่ยก็จะต่างกันไป ระยะเวลาในการออกฤทธิ์นานเนี่ยก็แตกต่างกันไป ก็เหมาะกับการนอนหลับที่นอนไม่หลับแต่ละรูปแบบที่ต่างกันไปนะครับ ข้อเสียของยากลุ่มนี้ก็คือมันติดยานะฮะคือคุณกินไปเรื่อยปั๊บเนี่ยคุณต้องเพิ่มปริมาณไปอีกก็คือมันดื้อยา และพอคุณติดยาปั๊บถ้าคุณไม่กินยาคุณก็นอนไม่หลับนะครับ อันนี้ก็คือควรใช้ในระยะสั้นนะครับ อย่างที่4นะครับก็คือกลุ่มยา Z drug ก็คือ zolpidem นะ zolpidem ตัวเนี้ยต้องรับโดยแพทย์เท่านั้นนะตอนนี้มักขาดตลาดอยู่ ก็ตัวยาเนี่ยก็ออกฤทธิ์ภายใน 30 นาทีนะครับแล้วก็มีโอกาส